ชอบมากนะคะสำหรับอาหารผิวตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่ทานแล้วเห็นผลจริง โดยส่วนตัวของนัตตี้อะนัตตี้ happy มากจริงๆกับผิวในตอนนี้ ผิวมันเงาแบบไม่ได้ลงอะไรนะทุกคน คือนัตตี้กินหมดไปแล้วทั้ง4ซองอะคือเหมือนผิวเด็กอะผิวที่เป็นงานผิวแบบไม่ต้องโบ๊ะอะไรมากอะ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find.
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าเจอกันอีกแล้วนะคะกับนัตตี้พลอยชมพูค่ะ คลิปนี้นะเป็นคลิปที่ถูกขอมาเยอะมากจริงๆนะ คือนัตตี้ลง story ใน IG ในแฟนเพจไปนะคะ คือมี DM ตอบกลับมาเยอะมากว่าช่วยรีวิวตัวนี้ให้ดูหน่อยค่ะ โอเค ในเมื่อทุกคนขอกันเข้ามาเยอะขนาดนี้นะคะนัตตี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ คือบอกก่อนเลยว่านัตตี้ไม่ได้คาดหวังกับตัวนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มกินตอนแรกนะคะนัตตี้ก็เลยแบบไม่ได้เก็บวิดีโอหรือว่าไม่ค่อยได้เก็บภาพในช่วงแรกๆในช่วง before ที่ก่อนกินนะคะ จนมาถึงวันนี้เนี่ยนัตตี้เริ่มกินมาตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็ทดลองนานอยู่เหมือนกันนะคะ กรกฎาสิงหากันยาก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ ประมาณ 3 เดือนที่นัตตี้ได้ทดลองทานอาหารผิวตัวนี้นะคะ จริงๆนัตตี้ไม่ค่อยเป็นคนที่มารีวิวอาหารผิวหรือว่าจำพวกแบบอาหารเสริมสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจำพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆ และถ้าไม่เห็นผลน่ะมันก็ไม่รู้จะมาอธิบายมาบอกเล่าสู่กันฟังยังไงไง แต่ว่าตัวที่ตี้จะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยคือนัตตี้ลองเองมาประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ และเห็นผลจริงโดยส่วนตัวของตัวเจนะคะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า before นะคะ ก่อนที่จะทานแล้วก็หลังทานเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่นัตตี้ไม่ได้เก็บภาพแบบทุกๆวันอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่โดยส่วนตัวนัตตี้เป็นคนที่ชอบถ่ายภาพหน้าสดตัวเองมากๆเก็บไว้ในเครื่องนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ก็นัตตี้เป็นคนที่ชอบดูการเปลี่ยนแปลงของตัวเองในแต่ละเดือนแต่ละวันอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้เราใช้อันนี้ช่วงนี้เรากินอันนี้ก็จะได้แบบย้อนกลับมาดูว่ามันดีจริงๆมันเห็นผลจริงๆไหมนะคะนัตตี้จะย้อนกลับไปในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ก่อนที่จะมาทานตัวนี้นะคะ เลื่อนมาก็คือเจอภาพนี้เลยนะคะ เป็นสิวเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้เห็นชัดๆละกันเป็นสิวตรงนี้นะคะ มีในส่วนของรอยดำจากสิวนะคะ แล้วก็มีรอยแดงจากการกดสิวด้วยนะคะไปนัตตี้ชอบถ่ายไว้ ตอนนี้เริ่มใกล้ใกล้สิ้นเดือนสิงหาแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นภาพที่แต่งหน้านะ แต่ว่าผิวอ่ะมันก็มีแบบว่าเป็นจุดด่างดำโผล่ขึ้นมาอยู่นี่ขนาดใช้คอนซีลเลอร์แล้วนะ ก็ยังมีแบบจุดด่างดำโผล่ขึ้นมาอยู่นะคะ หน้าสดนัตตี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ ก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่านัตตี้ก็คิดว่ามันน่าจะดีได้มากกว่านี้นะคะ คือมีรอยดำจากสิวนี่แหละ คือนัตตี้เป็นแบบสิวอุดตัน แล้วก็ไปกดสิวเองนะคะ คือกดเองอ่ะไม่ได้ไปกดที่คลินิก มันก็ทำให้แบบมันเป็นสิวอ่ะนี้มีวิดีโอด้วย เห็นปะ มีรอยดำตรงแก้มนะคะ แล้วก็มีตรงคาง ภาพนี้เป็นช่วงที่เริ่มทานแล้วนะคะ จะเป็นช่วงที่ใกล้เป็นประจำเดือน ปกตินัตตี้ใกล้เป็นประจำเดือนที่จะมีสิวขึ้นนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยสิวไม่ขึ้นหน้าเลยจริงๆ แต่ว่าทุกคนจะเห็นว่าตรงคอปะ <laughs> สิวไปขึ้นคอแทนนะคะ ก็ขึ้นมาแค่1เม็ด แต่ว่าจางๆละจางๆละนะคะ มาดูในช่วงของกลางเดือนกันยายนกันบ้างนะคะ กลางเดือนกันยายนเนี่ย ผิวแบบคือเหมือนผิวเด็กอะ อันนี้คือเป็นผิวหลังจากที่นัตตี้แบบทาสกินแคร์ก่อนที่จะนอนนัตตี้ก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะคะ คือผิวแบบผิวมันเงา มันฉ่ำ มันเล่นแสงอะแล้วก็เวลาแต่งหน้าน่ะนัตตี้แทบจะไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะ ในช่วงนี้ก็คือแบบทาแค่ครีมกันแดด แล้วก็ตบแป้งฝุ่นเข้าไปก็จะได้ผิวที่แบบผิวที่เป็นงานผิวแบบไม่ต้องโบ๊ะอะไรมากอะคือ happy มาก โอเค แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคมที่นัตตี้กำลังถ่ายคลิปนี้อยู่นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามันหมดไปแล้วนะคะ อย่างละ 2 ซองกำลังขึ้นซองที่ 3 happy นะนัตตี้ happy แล้วก็รู้สึกชอบมากนะคะสำหรับอาหารผิวตัวนี้นะ สิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ เป็นอาหารผิวนะ ตัวที่ตี้จะมารีวิวนั่นก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Glory ค่ะ ทั้งสีชมพูแล้วก็ตัวสีส้มอ่อนๆตัวนี้นะคะนัตตี้จะมาเล่าให้ฟังทั้ง2ตัวนี้ว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ซองละ 60 แคปซูลนะ ซองละ 60 แคปซูลนะทุกคนไม่ใช่ 20 หรือว่า 30 เม็ดนะ แต่มัน 60 และคือนัตตี้กินหมดไปแล้วทั้ง4ซองอะลองแบบจริงจังจริงๆ จะได้มาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ และในเมื่อวันนี้เนี่ยเรามาเล่าถึงเรื่องของผิวงานผิวกันนะคะนัตตี้ก็ขอมาแบบหน้าสดนะคะ นี่คือหน้าสดหลังจากอาบน้ำล้างหน้าแล้วเราก็มานั่งคุยกันเลยนัตตี้ทาแค่ลิปมัน ส่วนอื่นๆ บริเวณผิวหน้าคือไม่ได้ทาอะไรเลย ไม่มีสกินแคร์เลย คือเป็นหน้าแห้งๆ หลายคนที่ติดตามนัตตี้นะคะ จะรู้ว่านัตตี้เป็นคนที่มีสภาพผิวเนี่ยเป็นสิวง่ายมากๆนะคะ จะมีสิวอยู่เป็นประจำ แล้วก็จะมีจุดด่างดำให้เห็นกันอยู่ บ่อยครั้งนับไม่ถ้วนนะ แต่ช่วงนี้นะคะนัตตี้เชื่อว่าก็น่าจะมีคนสังเกตปะว่าแบบผิวนัตตี้มัน ดีขึ้นมากๆเลยจากแต่ก่อนนะคะ โดยส่วนตัวของนัตตี้อะนัตตี้ happy มากจริงๆกับผิวในตอนนี้นะคะ สิวอะถามว่ามีไหมก็ยังคงมีบ้างอยู่เล็กน้อย แต่มันน้อยกว่าแต่ก่อนมากๆ ถ้าจะให้บอกว่ามันไม่ขึ้นเลย 100% นี้มันก็แบบเป็นไปค่อนข้างยากอยู่ เพราะว่าสภาพผิวนัตตี้เป็นคนสภาพผิวมันไง มันก็เลยต้องมีสิวขึ้นบ้าง แล้วก็เป็นคนที่แต่งหน้าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่คือผิวเงาแบบผิวมันเงาแบบไม่ได้ลงอะไรนะทุกคน มันเป็นผิวจริงๆเนี่ยนะที่เอามือถูให้ดูเลย มันก็ยังคงเงาอยู่นะคะมันก็ยังคงมีสิวบ้างนะ แต่มันน้อยมากๆเลย มันจะขึ้นบริเวณไหล่ผมอะเอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็คืออาหารผิวนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่เรียกว่าอาหารเสริม คือนัตตี้ก็ได้เคยคุยกับน้องเชอรี่เจ้าของแบรนด์เขามาแล้วนะคะ คือนัตตี้ก็อยากมั่นใจในคุณภาพของสิ่งที่นัตตี้จะกินจริงๆอะค่ะ คือนัตตี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้มารีวิวอาหารเสริมแบบนี้เท่าไหร่นะคะ คือมันต้องใช้เวลาจริงๆ แล้วก็คือมันต้องเห็นผลจริงๆไง เราถึงจะมาคุยกันได้นะคะ น้องเชอรี่ก็มีพี่เป็นแบบหมอเป็นพยาบาลนะคะ ก็เขาค่อนข้างที่จะแบบแอนตี้ในเรื่องของอาหารเสริมอยู่ในช่วงนั้น เพราะว่าน้องเชอรี่อะแบบไปทานอาหารเสริมอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเกิดแพ้มาแล้วสิวแบบเห่อแล้วผิวแบบแย่เลย เจ้าของแบรนด์อ่ะเขาค่อนข้างที่จะ sensitive กับอาหารเสริม เขาก็เลยมาทำเป็นอาหารผิวของตัวเองที่มีความปลอดภัย ทุกคนสามารถทานได้แม้แต่เด็กรวมไปถึง คนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารผิวที่ผิวเราต้องการอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราจะรีวิวเนี่ยนัตตี้ขอพูดความในใจก่อนละกันนะคะ คือนัตตี้เนี่ยไม่ได้คาดหวังตั้งแต่ตอนทานตอนแรกว่ามันจะเห็นผลดีหรืออะไรยังไงอย่างที่ได้บอกไปนะคะนัตตี้ไม่ได้คาดหวังเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองก็คือทานไปทุกวัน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 ไปแล้วค่อยมาเฮ้ยเพิ่งมาสังเกตว่าเอ๊ะฉันปฏิบัติกิจวัตรประจำวันทุกอย่างคือเหมือนเดิมเลย อาจจะมีวันนอนดึกบ้าง วันนอนไม่พอบ้าง วันแต่งหน้าหนัก และรวมไปถึงสกินแคร์ที่เราใช้อ่ะยังเหมือนเดิมทำไม สิวมันไม่ค่อยขึ้นวะในเมื่อฉันทำทุกอย่างเหมือนเดิม และมันก็มีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นก็คือเป็นอาหารผิวนี่แหละที่ทาน คือตอนแรกนัตตี้ไม่รู้เลยว่ามันมีแบบช่วยในเรื่องของสิวได้ด้วยนะคะนัตตี้คิดว่ามันช่วยในเรื่องของทำให้ผิวของเรานี่มีความเด้ง มีความผิวใสขึ้น ผิวมีความแบบยืดหยุ่น มีความแข็งแรงขึ้น อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของคอลลาเจน แล้วก็มะเขือเทศนะคะ น้องก็บอกว่าพี่นัตตี้คะ ตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสิวได้แบบดีมากเลยค่ะพี่ ถ้าพี่แบบทานคู่กันแล้วเราก็บอกเฮ้ยจริงเหรอ นัตตี้ก็เพิ่งรู้ว่ามันแบบช่วยในเรื่องของสิวได้ แล้วมันดีมาก นัตตี้จะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนละกันที่เป็นซองสีชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือชื่อว่า Glory Dipeptide นะคะ เป็นคอลลาเจนเพียวๆเลยที่ร่างกายเราต้องการ คือตัวนี้เนี่ยนำเข้ามาจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่ทานแล้วเห็นผลจริง โดยส่วนตัวของนัตตี้ที่ทานมานะคะ คอลลาเจนไดเปปไทด์ตัวนี้นะคะ เขาได้แบบไปสรรหานะ คอลลาเจนที่แบบว่ามีโมเลกุลที่มันคล้ายกับคอลลาเจนในผิวของเรามากที่สุดอะถ้าอันไหนนัตตี้พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ คือนัตตี้พยายามใช้ภาษาให้ทุกคนเข้าใจอะค่ะ คือคอลลาเจนอะมันมีหลายแบบหลายอย่างนะคะ มันจะมีขนาดเล็กขนาด ใหญ่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มันคล้ายกับผิวของเรามากที่สุดนะคะ เขาก็ไปได้จากคอลลาเจนจากปลาตัวนี้เนี่ยที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ และเป็นปลาที่สายพันธุ์ปลาแบบดีที่สุด เขาแบบการันตีผลเลยว่าถ้าเราทานเนี่ยเช้า 2 เม็ดใช่ปะเย็นอีก 2 เม็ดน่ะจะเห็นผลภายใน 7 วัน ถามว่าคอลลาเจนสำคัญกับผิวของเราอย่างไรนะคะ คือปกติคนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ร่างกายของเราก็มีการแบบผลิตคอลลาเจนอยู่แล้วในร่างกายของเรานะ เวลาที่เราเป็นแผลหรือว่าเวลาที่เราแบบนอนดึกหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้โทรมเท่าไหร่ เพราะว่าคือร่างกายของเรายังมีคอลลาเจนที่เพียงพอต่อร่างกายของเราอยู่นะคะ แต่เมื่อเราโตขึ้นอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าผิวของเรามีความทรุดโทรม เหี่ยว หรือว่ามีความแบบริ้วรอย หรือเรียกง่ายๆก็คือแก่ลงนั่นเอง อันนี้คือ2ซองที่ตี้ทานหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวตี้จะแกะซองใหม่ให้ทุกคนดู นี่นะ ให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็นซองที่3นะคะ แคปซูลของเขาจะมาเป็นแคปซูลที่เป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ ขนาดของแคปซูลก็ขนาดปกตินะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ เป็นคอลลาเจน pure 100% เลย ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่เติมสารเจือปนอะไรต่างๆเลยนะคะ ถ้าคุณทานไป 1 สัปดาห์แรกนะคะ จะเห็นผลในเรื่องของผิวแล้วเนี่ยลื่นขึ้น เนียนขึ้น แล้วก็ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ สัปดาห์ที่ 2 เขาบอกว่าผิวจะใสขึ้นแบบประมาณว่าเห็นเส้นเลือดอะเหมือนร่างกายเรามันสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ 3 ผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ 4 นะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ผิวใสและแข็งแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ช่วยให้ผิวเนี่ยแข็งแรงเนี่ยนัตตี้ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าผิวของเราแข็งแรง เวลาที่เราไปเจอแสงแดดใช่ปะอย่างนัตตี้ช่วงนี้นัตตี้ก็ซ้อมวิ่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนช่วงแบบ 4-5 โมงเย็นก็ยังคงมีแดดอยู่ในบางวันนะคะ เวลาที่เราไปเจอแดดเป็นระยะเวลานานเนี่ย ถ้าผิวของเราไม่แข็งแรงนะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยคล้ำแบบเร็วคล้ำง่ายขึ้น แล้วก็กว่าจะกลับไปเหมือนเดิมก็คือใช้เวลานานมากๆนะคะ หลังจากที่ได้ลองทานมาประมาณ 3 เดือนนะคะ ก็เห็นผลตามที่เขาว่าเลยก็คือว่าผิวเนี่ยใสขึ้น คือนัตตี้ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องขาวอะไร คือนัตตี้ขอแค่แบบว่าผิวมันใสขึ้น คือมันดูมีออร่าค่ะ นัตตี้ก็ไม่ได้เป็นคนขาวนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่สภาพผิวแบบดีมาแต่เกิด ถ้าพูดภาษาอีสานก็คือแบบอื้อลืดอาดลาดนะคะทุกคน เพราะว่าคือเป็นคนที่ได้ผิวพ่อมาเต็มๆนะคะ เป็นผิวที่น้ำเหลืองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็มันดีได้เท่านี้นัตตี้ก็ happy มากๆแล้วนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าซองสีชมพูนะคะจะเป็นตัวป้องกันสิวนะคะแล้วก็ซองสีส้มนี้นะคะจะเป็นตัวรักษาก็คือว่ารักษาในเรื่องของรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวนั่นเองจบไปกับซองสีชมพูคอลลาเจนนะคะคือนัตตี้ไม่ได้เรียบเรียงมาพูดเลยนะคือตี้พยายามมาพูดแบบไม่ต้องมีสคริปต์ต่างๆไม่ต้องแบบจดว่าตัวเองจะต้องพูดนี้1 2 3 4 5 6 7 9 10คือเราจะมาพูดแบบจากใจของเราจริงๆเลยนะคะมาดูซองสีส้มนะคะส้มอ่อนๆพาสเทลอ่อนๆนี้นะคะตัวนี้ก็หมดไปแล้ว2ซอง เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นวิตซีที่ได้มาจากมะเขือเทศแบบอัดแน่นเต็มเม็ดเลยนะคะคุณสมบัติเขาบอกว่าเสริมภูมิคุ้มกันค่ะป้องกันแสงแดดผิวกระจ่างใสแล้วก็ช่วยลดรอยสิวค่ะคือถามว่าทำไมต้องกินเป็น2ซองคู่กันนะคะคือเขาแบบว่าจะทำงานช่วยกันอะเหมือนทำงานให้ตัวอาหารผิวนะมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้เนี่ย1แคปซูลนะคะเทียบเท่ากับเรากินมะเขือเทศประมาณ34ลูกเลยนะ คือเยอะมากคือปกติคนเราก็ไม่กินแบบมะเขือเทศต่อวัน34ลูก34ผลอะไรขนาดนั้นนะคือตัวนี้แบบอัดแน่นแบบจริงๆอะคือวิตซีแบบใส่มาเข้มข้นมากๆต่อ1แคปซูลนะคะตัววิตซีนี่เขาจะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นผิวใสขึ้นนะคะแล้วก็คนที่มีรอยดำจากสิวรอยแดงจากสิวเขาจะไปช่วยลดด้วยนะคะช่วยป้องกันแสงแดดที่เราเจอทุกวันน่ะจากภายในของเรานะคะแล้วก็ใน1วันน่ะเราก็กินมากกว่า1แคปซูลอยู่แล้วนะคะอย่างที่ช่วงแรกๆช่วงเดือนแรกที่ทานนะคะจะทานเช้า2เม็ดเลยเย็น2เม็ดเลยคืออัดแน่นกังวลอยู่เหมือนกันนะที่ก็คุยกับน้องเชอรี่เจ้าของแบรนด์ว่าเราสามารถที่จะทานแบบเช้า2เย็น2เลยได้ไหมไม่ได้มีผลแบบอันตรายอะไรไหมน้องบอกว่าสามารถทานได้เลยและน้องการันตีความปลอดภัยได้แน่นอนนะคะนัตตี้ก็เลยเดือนแรกนะคะเช้า2เย็น2เลยแต่ว่าพอเดือนต่อๆมาเรารู้สึกแบบเออโอเคผิวเราโอเคแล้วนะคะรู้สึกแบบว่าพอใจแล้วก็เปลี่ยนเป็นทานแบบเช้า1เย็น1แล้วมะเขือเทศที่เขาเอามาเนี่ยก็เลือกมะเขือเทศที่ดีๆนะคะที่ปลูกแล้วก็นำเข้ามาจากที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะจ๊ะจะบอกให้ไม่ใช่มะเขือเทศธรรมดา <laughs> สำหรับในคลิปนี้นะคะนัตตี้ก็มาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์การทานอาหารผิวแบรนด์ Glory ให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะช่วงนี้คือนัตตี้พยายามดูแลตัวเองอย่างเต็มที่นะคะพยายามนอนให้ได้ก่อนเที่ยงคืนนะคะพยายามแบบว่าดื่มน้ำเยอะๆลืมบอกไปว่าทานอาหารเสริมอะ ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามพยายามดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะแล้วมันจะเห็นผลดีมากๆเลยที่นัตตี้บอกไปว่าต้องดื่มน้ำนะคะวันละ2ลิตรขึ้นไปนะคะ3ลิตรได้ยิ่งดีสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือนัตตี้มานั่งเล่าให้ฟังจริงๆเลยถ้าแบบว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนละกันเนาะถ้าใครอยากลองก็เดี๋ยวตี้จะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนี้ละกันนะคะเผื่อใครที่แบบว่าไปติดต่อสอบถามหรือว่าไปสั่งซื้ออะไรอย่างนี้ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะคลิปนี้ตี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะมีคำถามอะไรหรือว่า แบ่งปันประสบการณ์ได้ ใครที่เคยกินตัวนี้แล้วแบบเห็นผลอะไรยังไงก็รีวิวด้วยก็ได้นะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้นัตตี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะ สวัสดีค่ะ